นี่ค่ะ ได้ทำเลแล้วนะคะ เฮาก็แทบจะมองบ่เห็นต้นบักพริกเนาะ ต้นบักฮุ่ง คือเฮาสิเอาลี้ไว้นะคะ เอาลี้เอาซ่อนไว้นะคะ มันจะหลบหลีกจากศัตรูพืชได้นำนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นเนื้อเดียวกันไปกับสวนนะคะท่านผู้ชม สวนของครูหนูเพียรนี่มีหลายสิ่งหลายอย่าง ใน 1 ตารางเมตรนี่จะมีพืชผักหลายอย่างนะคะ ต้นบักฮุ่งเพิ่นก็สิแทรกขึ้นมาแบบนี้ ต้นบักพริกก็จะแทรกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต้นบักพริกที่เฮาเอามาไว้ในสุมทุมพุ่มไม้แบบนี้นะคะ เพิ่นจะเปลี่ยนสีสันทันที เพิ่นจะแบบว่าใบสีเขียวขึ้น แล้วก็แตกยอด แตกยอด แตกดอก ออกผลได้ดีกว่า และการรบกวนจากศัตรูพืชก็จะน้อยลง